ไปได้สูตรมาจากไหน จูนให้ตายก็ไร้แรงดัน เขาสร้างมาเพื่อให้มันมีการใช้งานเกิดขึ้นถ้าอ่านไม่รู้เรื่องฮะถอดออกอุดฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ่า ผมว่าน่าจะพุ่งเลย
ลองดูดิ คนที่บอกว่าปรับไม่ขึ้นปรับไม่ขึ้นต่อแบบนี้ยังไงก็ไม่มี pressure ขึ้นสูตรสำคัญอยู่ที่อะไรความทนทานของผ้าข้างใน
อันนี้ประมาณ2 บาร์กับอีกขีดหนึ่งครับพี่
ต่อ regulate แบบนี้พังกับพังอย่างเดียว regulator นี่นะตัวแบบนี้หลายๆคนคิดว่ามีไว้เพื่อปรับแรงดันให้มันแรงขึ้นแต่ปัญหาจะชอบมีปัญหากลับมาว่าพี่ผมซื้อไปแล้วปรับไม่ขึ้นทำไมมันได้แค่3บาร์
ครับพี่
วันนี้มาไขข้อกระจ่างเป็นคลิปแรกในเมืองไทยถ้าไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว regulator มันไม่ได้ทำหน้าที่ปรับแรงดันขึ้นแต่มันทำหน้าที่ปรับแรงดันลงเอาอย่างแรกก่อนการซื้อ regulator ไปแล้วปรับแรงดันขึ้นไม่ได้มี2กรณีหลักๆ1คือเรียกว่าต่อระบบของ regulator ผิด
ครับพี่
เข้ากับออกออกกับเข้ามั่วทางกัน2คือปั๊มติ๊กมีแรงดันไม่พองั้นเดี๋ยวมาเลือกเหตุผลแรกก่อนต่อผิดอันนี้คือไคลแม็กเลยปกติแล้วการต่อถูกต้องคืออะไรมันต้องเป็นจากถังมาปั๊ม
อ่า ครับพี่
ออกจากปั๊มแล้วต้องเข้ารางตรงเนี้ยต้องมีรางก่อนรางหัวฉีด
ครับพี่
แล้ว regulate เนี่ยอยู่ที่ท้ายรางนี่รางหัวฉีดก่อนแล้วค่อยเป็น
ครับพี่
regulate regulate เป็นตัวกักน้ำมันไว้ให้มี pressure อยู่ในนี้ทั้งหมดแต่ตอนนี้ต่อผิดคืออะไรบางคนเนี่ยทำอย่างเงี้ยต่อเข้า regulate ก่อนแล้วค่อยไปเข้าราง
ครับพี่ เพราะเขาบอกควบคุมแรงดันไงพี่ก่อนเลย
คนชอบคิดแบบนี้จริงๆ
ครับ
regulate อะควบคุมแรงดันอยู่ที่ข้างหลังรางเพื่อให้แรงดันในรางมี
ครับ
pressure
อ่า
พอต่อให้แบบนี้เกิดอะไรขึ้นลองดูไหมอันนี้ผิด2ที่นะอันนี้ก็ผิดแล้วนี่ก็ต่อด้านข้างไปกับที่ถังเกจตรงนี้มี2ตัวนะครับผมครับตัวแรกคือตรงนี้หน่วยเป็นบาร์1บาร์เท่ากับประมาณ15ปอนด์
กับถัง ครับ ครับ
14.5 อันนี้หน่วยอันนี้เซ็นเซอร์ตัวนึงตรงนี้
อ่า
เราติดต่างว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้คือเซ็นเซอร์อยู่ในรางหัวฉีด
อ่าครับพี่
นี่คือรางหัวฉีดนะ
ครับพี่ช่วยหัวฉีด
อันนี้คือหัวฉีดนี่คือฉีดที่ฉีดมาในลูกสูบแล้วเราใส่ท่อไปเพื่อฉีดหัวฉีดฉีดแล้วก็ไหลกลับไปที่แท้งเพราะว่าไม่งั้นมันเปื้อนนี่คือติดตามก็คือหัวฉีด
อ่า ครับ ครับพี่
รางหัวฉีดแล้วก็นี่คือหัวฉีดฉีดมาเป็นน้ำนี้ถูกไหม
อ่า ครับ ใช่ครับ
โอเคพร้อมนะ
ครับ
บ้าง
อ่า
เกิดอะไรขึ้นเมื่อตอบแบบนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่ไม่ขึ้นเลยพี่
ไม่ขึ้นเลยพี่ปรับสุดแล้วเนี่ยขึ้นยัง
ไม่ขึ้นไม่กระดิกเลย
ขึ้นยัง
ไม่ขึ้นพี่
ต่ออย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ้าว
pressure ที่เข้ามาจากปั๊มเนี่ยจากนี่ผ่าน regulate มาทะลุออกฝั่งนี้นู่นน่ะไหลกลับไปที่ถังหมดแล้วนั่นน่ะ
ครับ อ่า
นี่อยู่เนี่ยน้ำเห็นป่ะต่อแบบนี้ยังไงก็ไม่มี
ครับพี่
pressure ขึ้นถูกป่ะเดี๋ยวต่อให้ด้วยแบบหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยก็คือต่อเข้านี่เหมือนเดิม
อ่า เอา ครับพี่
เข้าไปเข้ารางเหมือนเดิม
อ่า
แต่ฝั่งนี้เขาอาจจะอุด
อุด
ลองดูไหมอุดฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้น
ผมว่าน่าจะพุ่งเลย
ลองดูเลยอันนี้คือจะต่อแบบที่2ต่อผิดอยู่ผิดก็คือเอานี่ออกก่อน
อืม มาโอเคตัดสายครับ
กล้องเห็นป่ะโอเคนะ อันนี้คือต่อผิดอยู่นะแต่ว่าผิดอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า อุดแล้ว
สรุปว่าคือเหมือนเดิมคือเข้าข้างผ่าน regulate ก่อนแล้วก็ไปเข้าที่รางคนทั่วไปคิดว่ามีน้ำมาฮะ
อ่ะครับพี่
อันนี้บีบไว้เป็นตัวหลี
หลีก่อน ใช่
ไง
อ่า
หลีก่อนปรับแรงดันเพื่อจะเข้าอะไร
ใช่ เข้าราง
เข้ารางดู pressure ให้ดีนะเกิดอะไรขึ้นเราเปิดที่สุดก่อนเลยนะถอยขึ้นมาเอาออกเลยก็ได้อะ
<laughs> ไม่มันไม่พุ่งบนนะพี่
เอาออกเลย คือไม่มีอันนี้เห็นไหมคนแต่ว่าไม่พุ่งบนเหรอมันมีแผ่นไดแฟรมอยู่
อ๋อ
นี่เป็นสปริงถูกป่ะ
ชัวร์แล้วพี่
นี่แหมะไว้เฉยนะนี่นะให้ดูนะแหมะไว้อย่างนี้
<laughs> ครับ
ไม่ได้ขาดนะดู pressure ให้ดีนะ
อ่า 80พี่
อะไรนะ
80
ที่มันขึ้นเยอะขนาดนี้เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันไม่สามารถ release ให้น้ำมันออกได้
อ่า
มันไม่มีไหลกลับไปที่ถังได้เลยไง ถูกป่ะ
อ๋อ
ระบบมันคือต่อเพี้ยนหมดอะนี่คือผิด
แล้วเรื่องนี้หัวฉีดฟังได้ป่ะพี่
หัวฉีดไม่พังหรอก แต่ว่าปั๊มจะพังก่อน เพราะว่าคุณเปิดไปในรถอะปั๊มแม่งโหลดแน่นอนดังแกกๆเลยอะคราวนี้ต่อไปจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้วที่ต่อถูกมันจะเป็นยังไง
ครับพี่ อ่า อ๋อ
ผมบอกนะว่า regulate เนี่ยปราบเซียนมาแล้ว ช่างหลายๆคนที่บอกว่าทำอู่มา30-40 ปี มีหลายคนที่มาที่ร้านมาโวยวายพี่ต่อไม่ขึ้น ผมต่อให้ดูจบ มาดูกันว่าการต่อ regulate ที่ถูกต้องมันมีกี่รูปแบบกันแน่ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบปกติทั่วไป ถัง ปั๊มเข้าราง regulate อยู่ท้ายราง โดยการที่เข้าด้านข้าง regulate ไหลกลับลงล่างเข้าถัง นี่คือการต่อที่ถูกต้องแบบทั่วไป การต่อรูปแบบหนึ่งเรียกว่าต่อแบบ modern แล้วกัน ถูกต้องเหมือนกัน แต่ว่า regulate อยู่คนละที่กัน ที่เราชอบเถียงกันว่า regulate ต้องอยู่ข้างหน้าราง หรืออยู่หลังราง หลังรางพี่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วการต่อ regulate อยู่หน้ารางที่มันใช้ได้ มันก็มีเหมือนกัน มาดูกัน จากปั๊มเข้า regulate แล้ว flow ผ่าน regulate ออกทางทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของ regulate แล้วก็ไหลกลับด้านล่าง แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถูกทั้งคู่ แต่มุมมองของผมการใช้งานต่างกันสำหรับสายดีเซลแล้วการต่อระบบที่ถูกต้องต่อแบบนี้นะค่อนข้างจะเหมือนกับระบบของเบนซินนะ ก็คือจากถังมาที่ปั๊มแล้วก็มา regulate แล้วก็มาที่ปั๊ม common rail เปลี่ยนจากของเบนซินที่เป็นรางหัวฉีดเป็นปั๊ม common rail เท่านั้นเอง เริ่มจากแบบนี้ให้ดูก่อนเลยนะ แบบนี้ที่คนไม่ค่อยเห็นกันว่าจริงๆแล้ว regulate ต่อข้างหน้ารางก็ทำได้เหมือนกันอ่ะไล่พร้อมกันนะ ตามไดอะแกรมถังเข้าปั๊มดูดเข้ามา ออกจากปั๊มมาเข้าข้าง regulate จาก regulate ทะลุ regulate อีกฝั่งหนึ่งมาออกที่รางหัวฉีด
ครับพี่ อ่า
นี่คือหัวฉีด นี่คือเซ็นเซอร์แรงดันหัวของรางหัวฉีด ด้านล่าง regulate เข้ามาไหลกลับไปที่ถัง
ครับ
ถูกนะ อันนี้หมุน regulate ขึ้นมาสุดก่อน
ครับ
นะครับ แค่แตะไว้ ฟับเริ่ม
35
นี่นะ โอเค ตอนนี้คือเราเปิด regulate ออกเพื่อให้แรงดันลงเต็มที่ก่อน ตอนนี้เท่าไหร่
ครับพี่ 34อันนี้ประมาณ2 บาร์กับอีกขีดหนึ่งครับพี่
ถ้าเกิดระบบมันใช้ได้ ทั้งตัวแรง pressure ในรางกับ pressure ตรงหน้า regulate มันจะต้องเท่ากัน บาร์หนึ่งเท่ากับประมาณ 14.5 2 บาร์ก็มาเท่ากับประมาณ
ครับ
30 ปอนด์นี่เท่าไหร่
29 34พี่
ก็อาจจะมี diff นิดหน่อยมันเป็น
อ่า
mechanic กับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเกิดต่อถูกเมื่อคุณขันแล้วมันต้องขึ้น
อ่า
ได้ถูกไหม ขึ้นต้องขึ้นพร้อมกันถึงเรียกว่าต่อถูกถูกเปล่าขึ้นพร้อมกันป่ะ
ครับพี่ พร้อมอยู่พี่
เท่าไหร่ละ
38 41 24เนี่ย3 บาร์ถูกพี่
เท่าไหร่
อันนี้ประมาณ3 บาร์ป่ะ45 46
รถเบนซินเนี่ยรอบเดินเบาอ่ะจะอยู่ประมาณ2 บาร์ครึ่งบวกลบแล้วแต่รถ
ครับพี่
แล้วเวลามี boost เข้ามาด้านข้างแล้วเนี่ยมันถึงจะดันตัว
อ่า
regulate ขึ้นไปถึงประมาณ4 บาร์
ครับพี่
3 บาร์ครึ่ง4 บาร์แล้วแต่รถให้ดูก่อน
ครับ
คงไม่มีใครไปหมุนรอบเดินเบาที่5 บาร์ใช่ไหมแต่เราหมุนให้ดูว่าเมื่อ regulate ทำงานสูงสุดมันขึ้นไปถึงได้กี่บาร์
ครับพี่
โอเคนะ เท่าไหร่
โอ้ย <laughs> เริ่มเสียว
เท่าไหร่
54 55
ฮะ นี่เท่าไหร่
อันนี้ 3.5
มันต้องขึ้นได้ถึง5 บาร์
เนี่ยแหละห้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงแปลกๆวะ
นี่คือ5 บาร์
5 บาท77 ปอนด์
ตัวอย่างให้ฟังอย่างปั๊มตัวนี้ออกแบบมาไว้ที่
ครับ
maximum ทำได้ที่5 บาร์ถ้าเกิดคุณขันเกินมากกว่านี้เข็มจะเริ่มแกว่งเพราะปั๊มมันจะไม่ไหวหลายคนบอกว่า
ครับ
regulate ซื้อแล้วปรับไม่ขึ้นพี่มันมี2เรื่องด้วยกันที่อธิบายให้ฟังก็คือแรงดันของปั๊มมันทำได้ไม่ถึงถือว่ารถเนี่ยในรถเนี่ยเป็นปั้มติ๊กเดิมติดรถมาปั๊มตัวกระจี๊ดเดียวอยู่ในถังนะผมต้องการปรับไปที่5
อันนี้เดียวครับพี่
บาร์พี่4 บาร์ผมซื้อ regulate พี่ไปแล้วปรับไม่ขึ้น
ครับพี่
ก็มันไม่ขึ้นก็หนึ่งบอกหนึ่งคือต่อถูกหรือเปล่า2คือปั้มติ๊กในรถถังของคุณ
อ่าครับพี่
มันทำแรงดันไม่ได้ถึงคุณจะหมุนให้หัวมันปิดให้ตายยังไงก็ตามมันก็ไม่ขึ้น
อ่า ครับพี่
regulate มีหน้าที่ปรับแรงดันลงไม่ได้ปรับแรงดันขึ้นเข้าใจป่ะปรับแรงดันลงจาก maximum ของปั๊มที่ทำได้ปั๊มตัวนี้ถ้าเกิดพี่ไม่มี
อ่า
regulate พี่อุดไปฝั่งนี้เลย
ครับพี่
มันทะลุขึ้นมา7 บาร์แน่นอน
อ่า
เพราะปั๊มมันทำได้เกิน5 บาร์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดปั๊มคุณทำได้แค่3หรือ4 บาร์
ครับ
คุณปรับให้ตายยังไงมันก็ไม่ขึ้น regulate ทำหน้าที่ release น้ำมันออกจากปั๊มแรงดันที่มันทำได้เพราะแรงดันเกิดที่ปั๊มไม่ได้เกิดที่ regulate เข้าใจป่ะ
อ่า ครับ ครับพี่
เดี๋ยวคราวนี้ขอลองเรื่องของต่อสายลมไปดูก่อนว่าเมื่อมีลมเข้ามาตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า โอเคครับ
โอเคเอาสายลมมานี่นะตัวเกจวัดโอเคเราเสียบสายลมเข้าไปนี่คือสายของนี่นะถ้าเกิดพี่ปล่อยไว้แบบนี้จะไม่มี
อ่า
pressure เข้าไปในนี้ถ้าเกิดพี่บีบอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
pressure จะเข้าไปในนี้ถูกป่ะ
โอเคพี่
ก็ดู pressure ตามที่เกจวัดเลยตอนแรกปรับลงมาเหมือนรถปกติก่อนประมาณ2
4 บาท 7
บาร์ครึ่งรอบเดินเบา โอเคนะ2 บาร์ครึ่งเปิดลมแล้วแต่ว่านี่คือลมออกมาตรงนี้อยู่นะนี่ลมนะดูนะลมลมอยู่
อ่า ครับพี่ ครับ
ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัว pressure ของตัว regulate
โอเคพี่ เอ้ยมามามาอุ้ยเฮียเฮียใส่บวม
เป็นไง
<laughs> ตกใจอยู่อ๋อขึ้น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 
เนี่ยเวลาคุณขับปื๊ดอา boost มาอ
อ่าปื๊ดู
ด
โอเค
เป็นไงมันก็คือ regulate จะปรับแรงดันขึ้นไปเยอะขึ้นตาม
โอ้ ขึ้น
boost ของเทอร์โบที่มา
อ๋อ
ต่อไป
อ่าต่ออีกแบบหนึ่ง
จะไปถึงการต่ออีกแบบหนึ่ง
ครับพี่
แบบที่คนใช้ทั่วไปรถยนต์ OEM ทั่วไปใช้แบบนี้ก็คือปั๊มมาถึงเข้ารางก่อนแล้วก็ค่อยเป็น regulate เดี๋ยวมาดูกันว่าการต่อแบบนี้กับแบบนี้ต่างกันหรือเปล่าไปดูกัน
ครับพี่ อ่า
โอเคเริ่มเหมือนเดิมเป็นไงเดินเบาที่2
อ่า
บาร์ครึ่งโอเคป่ะ
ใช่ ครับพี่
เหมือนเดิมเสียบสายลม แล้วก็เปิดลมเอายัง
อะไรพี่ เหมือนเดิมพี่ ครับพี่
คราวนี้เดี๋ยวลองปรับให้ดูว่าแล้วมันขึ้น max เท่าไหร่คนที่บอกว่าปรับไม่ขึ้นปรับไม่ขึ้นดูนะ
อ่า ห้าแล้วพี่ไอ้ยห้าเมื่อกี้ห้าห้าจุดห้า ห้าครึ่ง
โอเคไหม
โอเคพี่ เออ
ขึ้นนะ
ขึ้น 5.5
โอเคจบคราวนี้จบไปแล้วกับเรื่องของ regulate บอกไปแล้วว่าการที่คุณซื้อ
ครับ
regulate ไปไม่ได้แปลว่าคุณซื้อปุ๊บหมุนปั๊บจะขึ้นมา 6-7 บาร์ที่คุณต้องการ
อ่าไม่ใช่
pressure อยู่ที่ปั๊ม
ครับพี่
ถ้าเกิดปั๊มมาทำผม 6-7 บาร์ได้แล้วคุณต่อถูกยังไงก็ขึ้นขอพูดถึงเรื่องปั๊มติ๊กหน่อยปัญหาเยอะพี่ครับทำไมปั๊มเสียงดังนู่นนี่นั่นคุณฟังปั๊มนี้นะมันเสียงดังหรือเปล่า
ครับ อ่า อ่า อ่า
อันนี้คือเบามากแล้วนะนี่คือมันอยู่ต่อหน้าแล้วนี่คือไมค์มันใกล้นะจริงๆมันอยู่ใต้ท้องรถอ่ะลองให้ดูปิดไมค์ของพี่แล้วนะ
ใช่ อ่า ครับพี่ ครับ
อันนี้คือลักษณะไมค์อยู่ใกล้ขนาดนี้ถูกป่ะโจลองเอาไมค์ไปข้างใต้โต๊ะดูเหมือนกับว่าเราเอาปิดฝาโปรงรถอะ
อ่า อ่า อ่าโอเค
เบาขึ้นไหมต้อง เบาได้ยินเสียงปั๊มป่ะ
แทบไม่ได้ยินเลย
เอาขึ้นมาข้างบนที่เดิมโจ ตรงนี้
อ่าอย่างนี้
งั้นจริงๆแล้วเวลามันอยู่ใต้ท้องรถอะปั๊มปกติอะเสียงอะมันก็จะต้องเบาประมาณนี้นี่พี่ยืนระยะเดิมนะนี่นะประมาณ1
ครับพี่ อ่า
เมตรจำเสียงนี้ไว้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูว่าทำไมปั๊มถึงดังขึ้นพี่จะเปลี่ยนตัวท่อน้ำมันที่ไหลเข้าไปที่ปั๊มให้ดูสายน้ำมันที่ดูดเข้าไปหน้าปั๊มตรงนี้ต้องเป็นเบอร์10อย่างน้อยเบอร์10ถ้าเกิดใช้เบอร์เล็กปั๊มมันจะเสียงดังทำให้ดูมาลอง
อ่า
นี่นะเปลี่ยนสายน้ำมันจากเบอร์ใหญ่เป็นเบอร์เล็กแล้ว
ครับพี่ ครับ
ซึ่งพี่บอกเลยว่าเคสเนี้ยโคตรบ่อยเพราะสายน้ำมันส่วนมากที่มาจากถังรถยนต์จริงๆอ่ะ
แค่แต่ อ่า ครับพี่
มันสายเล็กแต่ปั๊มพวกนี้มันเป็นปั๊มแต่งมันแรงมันต้องการปริมาณน้ำมันที่เยอะ
ครับพี่ ครับ
ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเค
เป็นไง
อืมไม่มีเสียงแบบประหลาดประหลาดอ่ะ
มันจะดังอื้อแล้วก็กึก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 เพราะว่ามันจะมีช่องอากาศบางอย่างมันอยู่ข้างใน
อ่า ครับพี่
อยู่ระยะเดิม
อ่า
อันนี้คือเสียงของปั๊มที่ดังขึ้นแต่ความเป็นจริงแล้วอยู่ในรถยนต์จะดังกว่านี้อีกเพราะสายตรงนี้มันจะยาวแล้วมันจะมีตัวกรองคือใส่กรองอากาศหน้าปั๊มมันถูกต้องแล้วการเศษฝุ่นอ่ะ
อ่า ครับพี่
ต่างๆเข้าไปในปั๊มแต่มันต้องเป็นกรองหยาบไม่ใช่กรองละเอียด
ครับ อ๋อ
กรองละเอียดก็คือก่อนเข้าหัวฉีดต้องใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นใช้ซื้อกรองมาอะไรใส่มั่วหมดเห็นแบบเสียงมันดังของจริงจะดังกว่านี้อีกเมื่อคุณใส่กรองเข้าไปนี่ดีที่เดิมนะเนี่ย
อ่า อ่า อ่าครับ
ฟังเสียงดู แต่บอกแล้วว่าของจริงมันจะดังกว่านี้อีกคุณได้ยินเสียงกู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 
อ่า
มันก็เสียงมีเสียงอะไรใต้ท้องอะกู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 
ครับพี่
อันนั้นคือเสียงปั๊มที่มันดูดมันไม่ทันแล้วมันจะเกิดฟองในระบบพอเกิดฟองในระบบปุ๊บเรื่องใหญ่ต่อไปเก็บความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยปั๊มเนี่ยปกติแล้วอะเวลาคนซื้อมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้เปลี่ยนออกใช้เป็นอลูมิเนียมใส่เข้าไปตรงนี้แทน
น้ำมัน ครับพี่
มันออกมาสวยสีเดียวกันแต่ไอ้นี่มันไม่ใช่ fitting ธรรมดามันเป็น one way valve pressure เมื่อปั๊มมันสร้างได้แล้วอ่ะมันดันออกไปแล้วอ่ะมันไม่ไหลย้อนกลับมาที่ปั๊ม
ครับ อ่า
ปั๊มมันจะ load น้อยกว่าปั๊มที่ไม่มี one way valve
ครับพี่อ๋อ
เขาสร้างมาออกแบบมากันเพื่อให้มันมีการใช้งานเกิดขึ้น
ครับพี่
ใช่ไม่รู้เรื่องฮะถอดออกใส่ที่มันเป็นสีสวยๆ
อ่า ครับพี่
ใส่แบบสวยได้แต่คุณต้องมีตัว
ครับ
one way valve ตัวนึงตรงนี้ใส่เข้าไปถึงจะใช้ได้ไหนๆพูดเรื่องปั๊มไปแล้ววิธีการใช้ปั๊มแล้ว
ครับพี่
pressure ต่างๆแล้วมาดูปั๊มติ๊กในถังบ้างในปัญหาคืออะไรวาลโบ340 คือปั๊มติ๊กในถังที่ใช้กับ Honda ค่อนข้างเยอะรถที่แบบใช้ถังจุ่มอ่ะส่วนมากจะเปลี่ยนเป็นวาลโบ340 กันมันจะมีจุกเล็กกับจุกใหญ่หัวตรงนี้มีหัวเล็กหัวใหญ่แต่คือความแรงเท่ากันไม่ต่างกันตัวนี้แรงทำแรงดันได้ประมาณ4บาร์ แต่ไม่เหมาะทำแรงดันไปถึง5บาร์ดังนั้นบางคนบอกว่าพี่ครับผมอะ regulate ปรับไม่ขึ้นพี่ผมใช้ปั๊มวาลโบแท้แล้วที่ผมเจออย่างแรกคือนะของที่คุณซื้อมาไม่ใช่ของแท้วาลโบปั๊มแบบนี้ของปลอมมันก็ปั๊มแบบนี้เหมือนกันกล่องแม่งก็เหมือนกันเป๊ะเลยปั๊มวาลโบปลอมเยอะมากและ
อ่า
Shopee เพียบของปลอมคุณอย่ามาพูดเลยว่ามันทำแรงดันไม่ได้มันทำไม่ได้อยู่แล้วแรงดันอ่ะถึงคุณจะเป็นปั๊มของแท้มาก็ตามมันไม่เหมาะสำหรับทำแรงดันเกิน4บาร์ขึ้นไปปั๊มของแท้แบบนี้นะ
ครับพี่
เพราะมันคือปั๊มในถังเนี่ยของแท้ในกล่องมีอะไรบ้างเห็นว่ากล่องในกล่องอ่ะมีปลั๊กมาให้เลยสายเนี่ยโจจับดูนะ
ครับ อ่า
มันจะแข็งปลั๊กเลยเว้ยมันเหมือนสายไฟทั่วไป
ใช่แข็งเลยอ่ะแข็งเลยอ่ะดูดิ
จับดู แข็งแบบแข็งเลยเว้ยของปลอมมันนิ่มๆคราวนี้จะให้ดูวาลโบที่เป็นทำ pressure ได้เกิน5บาร์ขึ้นไปแต่เป็นแบบในถังผมว่าคนทั่วไปเราไม่ค่อยเห็นแต่นี้ราคาค่อนข้างสูงอุปกรณ์เหมือนกันมีสองมีสายเหมือนกันนี่ตัวนี้เป็นวาลโบแท้หัวโตนอกจากจะทำแรงดันได้เป็น5บาร์อยู่แล้วยังใส่กับ
เหมือนกัน
E85 ได้ด้วยตัวนี้คือปั๊มที่ใช้ได้ทุกอย่างเลย
ครับพี่
น้ำมันเบนซินดีเซลหรือว่าจะเป็น
อ่า
E85
อ่า
หรือว่ามากกว่า E85 ก็ใช้ได้
อ๋อครับพี่
นี่คือออกแบบมาแรงดันเยอะมาก
ครับพี่
นะสำหรับคนที่ต้องการเป็นรถซิ่งจริงๆต้องการ 600-700 ม้าเป็นแบบในถัง
อ่า
ตัวนี้เอาอยู่งั้นขอฝากเรื่องปั๊มด้วยนิดนึงแล้วกันว่าการที่ regulate ทำแรงดันได้เท่าไหร่ก็ตามมันขึ้นอยู่กับปั๊มดังนั้นปั๊มที่คุณเลือกใช้มันสำคัญมากบางคนซื้อของปลอมมาใช้บอกว่าของแท้เรียบร้อย
ครับพี่ อ่า <laughs> มีคำถามจากทางบ้านพี่ปั๊มเดิมไม่พอเงี้ยใส่เบิ้ลได้ไหม
ปั๊มนี่เหรอ
ใช่สองสามตัวได้ไหมพี่
ได้ใส่กี่ตัวก็ได้คำถามนี้ดีนะสมมติว่าปั๊มตัวนี้ทำแรงดันได้5บาร์ถ้าเกิดใส่2ตัวทำแรงดันได้10บาร์ไหมโจ
สิบบาทต้องสิบดิพี่อย่างละห้า
นี่ไงปัญหามานี่ไงปั๊มถ้าเกิดทำแรงดันได้5บาร์
ครับพี่
ใส่2ตัวก็ทำแรงดันได้5บาร์เหมือนเดิมเว้ยแต่แค่ปริมาณน้ำมันอะเพิ่มขึ้น
อ้าวแล้วต้อง อ๋อ
โจเข้าใจยัง
อ่า
แรงดันได้เท่าเดิมปริมาณมวลน้ำอะ flow rate อะเพิ่มขึ้น
อ่า ครับพี่อ๋อ ครับพี่อ่าเข้าใจแล้วคือแรงดันมันไม่ขึ้นแต่ปริมาณเยอะขึ้น
ได้พูดยัง นี่ไงดีมากคำถามนี้
<laughs>
ลูกค้าน่าคิดแบบนี้ว่ะ2ตัวไม่ทำให้ pressure มากขึ้น
ครับพี่
แต่ถ้าเกิดว่าปั๊มมันบอกว่า5บาร์ถูกไหม
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่แล้วคุณใช้น้ำมันเยอะจริงๆมัน drop เลยแค่3บาร์แต่คุณใส่2ตัวมันก็กลับที่5บาร์เหมือนเดิมได้ไง
ครับพี่ อ่า อ๋อ
แต่ไม่ได้แปลว่าสเปคบอกได้5บาร์เป็นการเป็น10บาร์คูณ2กันไม่ใช่
เกิน ครับพี่ แล้วก็ regulate อ่ะเบนซินกับดีเซลใช้ด้วยกันได้ไหมพี่
ผมเห็นมาหลายคนแล้วเถียงเอ็นขึ้นคอเลย
อ่า
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ได้พี่ครับจะเบนซินดีเซลมันก็เหมือนกันที่มันต่างก็คือว่า
ครับพี่
E85 เว้ยเสร็จแล้วเกิดคุณใช้ E85 ปีหนึ่ง6เดือนเห็นคนเอาไปใช้แล้วใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วผมไม่แนะนำใช้
ครับ อ่า อ่า
E85
ครับพี่
เพราะผ้าข้างในออกแบบมาไม่รองรับ E85
ครับแล้ว regulate พี่มันมีข้อควรระวังไหมพี่เวลาใช้อย่างเงี้ย
เหมือนที่บอกไปอย่างแรกเลยตอบผิดตอบถูกสำคัญที่สุดเลยเรื่อง regulate ถ้าเกิดว่าตอบผิดคุณซื้อ
ครับพี่
regulate ตัวละหมื่นตัวละแสน
อ่า
มันก็ไม่ขึ้นถ้าเกิดปั๊มติ๊กทำแรงดันไม่ได้
อ่า อ่า
ตัวละแสนมันก็ไม่ขึ้น
ครับ
เหมือนเดิมแต่ตัวราคาแพงราคาถูกจุดสำคัญอยู่ที่อะไรความทนทานของผ้าข้างในถ้าเกิดใช้ regulate แบบจีนคุณไปลองแกะดูนะผ้าข้างในอ่ะมันจะเป็นแผ่นยางมันไม่มีเส้นใย cotton ถักอีกทีนึงข้างในผ้าใบมันจะถักข้างในเส้นใยแล้วก็เป็นผ้าใบเป็นผ้าใบเคลือบใช่ป่ะ
อ่า ครับพี่ อ่าเสริม ครับ ครับพี่
อันนี้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นของจีนอย่างนั้นอ่ะใช้เป็นมันก็ยุ่ยอยู่ดียางไม่ทนน้ำมันหวังว่าเรื่อง
อ่า อ่า
regulator ที่มีคนชอบบ่นมาว่าพี่ใส่แล้วไม่ขึ้นแรงดันไม่ถึงผมคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกในเมืองไทยนะที่ทำให้คุณกระจ่างว่าจริงๆแล้ว regulate อ่ะไม่ได้ทำหน้าที่เพิ่มแรงดันมันทำหน้าที่ลดแรงดันของปั๊มติ๊กลงส่วนปั๊มติ๊กทำแรงดันเท่าไหร่นั่นแหละคือ
ครับ
maximum ที่ regulate ปรับได้
ครับ
ชอบคลิปดีๆแบบนี้ทดลองจริงๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ